สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้วันนี้วินาทีนี้และตอนนี้จะเป็นดวงของคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ มาดูกันว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะ เข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ และเลือกไพ่หนึ่งใบ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบนะคะ คุณเลือกว่าจะเลือกใบที่หนึ่ง ใบที่สอง หรือว่าใบที่สามนะคะ มาดูพลังงานของไพ่ว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ก่อนอื่นจะไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เสร็จแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ค่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปคอมเมนต์ไว้ก่อนว่าเลือกใบไหน และเดี๋ยวกลับมาดูคลิปนี้นะคะ โอเค ไปเลยเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง วันนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรมาดูกันปุ๊บ ว้าว วันนี้ได้เงินค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้น แปดเหรียญ ว้าว รอคอยเงินอยู่ได้เงินก้อน ดีลงานได้ดีลงานได้เงินก้อนใหญ่ๆเลยทีเดียววันนี้ คุณบางคนได้หยิบจับเงินหมื่นไปปลายเงินแสนบางคนก็หลักล้านอยู่ที่พื้นฐานดวงของแต่ละคน แต่ได้หยิบจับเงินก้อนอย่างแน่นอน ใครทำธุรกิจลงทุน เห็นเงินเห็นกำไรได้ดีลเงินก้อนใหญ่ๆ ว้าวมากๆเลย รอคอยเงินสำเร็จยื่นเรื่องเอกสารการเงินสำเร็จยื่นแบงก์ยื่นธนาคารสำเร็จยื่นสินเชื่อสำเร็จ รอคอยเงินได้หยิบจับเงินเงินเข้าบัญชีอย่างแน่นอนในวันนี้นะคะ ใครชอบพลังงานนี้นะคะ เลือกไพ่ใบที่หนึ่งรับคำทำนายนี้พิมพ์ไว้ละ ให้คนเลือกไพ่ใบที่หนึ่งโชคดีค่ะนะคะ โอเค มาดูใบถัดไปสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะ ปึ๊บ ว้าว Hierophant บนบานศาลกล่าวสิ่งใดจะสำเร็จ คนเลือกไพ่ใบที่สองเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเกื้อหนุน วันนี้เป็นช่วงที่ดวงดี เป็นช่วงที่ขาขึ้น เป็นช่วงที่บุญเก่าหนุนนำคุณ คุณจะทำสิ่งใดก็สำเร็จ จะแก้ไขปัญหาสิ่งใดก็สำเร็จ เจอปัญหาสิ่งใดคุณจะผ่านไปได้ รอคอยหรือหวังสิ่งใดจะสำเร็จดั่งใจคุณปรารถนายิ่งบนบานศาลกล่าวอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้จะสำเร็จ แล้วก็ไพ่ใบนี้ใครตั้งใจที่จะเดินทางไปสักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณใจคุณปรารถนา คุณจะได้ไปอย่างแน่นอน บางคนก็ได้ไพ่ใบนี้มีการวางแผนอยากบวชอยากถือศีลอยากสวดมนต์อยากไหว้พระอยากวิปัสสนากรรมฐาน อยากทำอะไรเกี่ยวกับศาสนาทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่คุณชอบและอยากจะทำและอยากจะอยู่ในความที่แบบอยู่กับตัวเองในช่วงนี้นะนะคะไพ่ใบนี้เป็นพลังงานดีเป็นพลังงานแรงบุญวาสนาบุญเก่าดีมากๆนะคะ ใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะ และให้คนที่เลือกไพ่ใบที่สองเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอสิ่งใดให้สำเร็จค่ะนะ โอเค ไปดูใบที่สามเลย ใครเลือกไพ่ใบที่สามอยู่ไหม ใบที่สามก่อนปุ๊บ ใบที่สามมาดูกัน ว้าวใบที่สามขึ้นไพ่ ห้าถ้วยคุณเหน็ดเหนื่อยเจอปัญหาสิ่งใดก็แล้วแต่หลังจากนี้ปัญหาที่คุณกำลังเหนื่อยอกเหนื่อยใจจะผ่านไปไพ่ใบนี้บอกคุณจะแก้ไขปัญหาสิ่งใดจะสำเร็จและจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องการงานจะมีงานที่ดีมีโอกาสดีๆเข้ามาความรักมีปัญหาจะได้ปรับความเข้าใจการโกรธงอนกันอยู่จะกลับมาคืนดีกันการเงินเหนื่อยแค่ไหนก็แล้วแต่คุณจะแก้ไขปัญหาได้และมีโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะโอเคใครชอบพลังงานของไพ่ใบที่สามเลือกแล้วพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คนเลือกไพ่ใบที่สามมีแต่ความโชคดี นะคะโอเค สำหรับคลิปนี้พี่หมอก็ยินดีและดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆนะนะคะเป็นดวงของคุณที่เปิดได้ไพ่ในแต่ละใบแล้วก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ